สวัสดี ฉันแอลลี่ นี่ตะกร้าเก็บผลไม้ของฉันอ้ออตะกร้าไม่มีอะไรเลย เธอมาช่วยฉันเก็บได้ไหม พร้อมไหม ไปกันเลย ตะกร้าเก็บผลไม้ มันยังไม่มีอะไร มาช่วยกันเอาผลไม้มาใส่กันเถอะ นี่ไงแอปเปิลสีแดง แอปเปิลมีสีแดง มาช่วยกันเก็บผลไม้กันเถอะ เจ้ากล้วยมาแล้วนี่ไง กล้วยมันแสนอร่อยเจ้าแอปเปิลและกล้วยมาลงตะกร้าด้วยกันเถอะนี่ไงเจ้าส้มเดินมา เจ้าน้ำส้มแสนอร่อย มีส้มและกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน องุ่นสีม่วงก็มา เจ้าน้ำองุ่นแสนอร่อยองุ่นส้ม กล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแป้งในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กับหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ สีที่ได้จากพืช ผัก ผลไม้ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย เด็กๆทราบไหมคะว่า พืชผักผลไม้ที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน สามารถนำมาสกัดให้เกิดเป็นสีต่างๆได้ และยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้อีกด้วย โดยพืชผักแต่ละชนิดก็มีสีที่แตกต่างกันไป แต่ว่าจะเกิดเป็นสีอะไรกันบ้างนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย 1. ขมิ้น เมื่อเด็กๆนำรากของขมิ้นมาปั่น มาบด หรือมาตำ แล้วนำไปสกัดโดยผ้าขาวบาง แล้วคั้นน้ำออกก็จะได้เป็นน้ำสีเหลืองนั่นเองค่ะ 2. ดอกอัญชัน เมื่อเรานำดอกอัญชันมาบีบใส่น้ำหรือปั่นใส่น้ำ จากนั้นนำมาสกัดใส่ผ้าขาวบาง ก็จะได้เป็นน้ำสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ 3. ใบเตย โดยเด็กๆนำใบเตยมาตำ มาคั้น มาบด แล้วมาปั่นใส่น้ำ จากนั้นนำไปสกัดกรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วบีบน้ำออก ก็จะได้เป็นน้ำสีเขียวนั่นเองค่ะ 4. แครอท เมื่อเด็กๆนำแครอทไปปั่น จากนั้นนำมาสกัดแล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วคั้นน้ำออก เด็กๆคิดว่าจะได้น้ำสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จะได้น้ำสีส้มนั่นเอง 5. ดอกกระเจี๊ยบ เมื่อเด็กๆนำดอกกระเจี๊ยบไปต้มใส่น้ำ พร้อมทั้งคนให้ทั่วไปเรื่อยๆ เด็กๆคิดว่าจะได้น้ำสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จะได้น้ำสีแดงนั่นเอง และ 6. กะหล่ำปีม่วง เมื่อเด็กๆนำกะหล่ำปีม่วงไปต้ม หรือไปปั่นใส่น้ำ จากนั้นนำมาสกัดด้วยผ้าขาวบาง แล้วคั้นน้ำออก เด็กๆคิดว่าจะได้เป็นสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จะได้เป็นน้ำสีม่วงนั่นเอง โดยสีจากพืชผักผลไม้จะไม่เกิดอันตราย เราจึงนิยมนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารทั้งคาวและหวานค่ะ และวันนี้คุณครูแป้งก็มีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ พืชผักชนิดใด เมื่อสกัดแล้วจะเกิดเป็นสีส้ม และขอรบกวนท่านผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมมาฝากให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย